ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาแกล้งผู้ช่วยกัน ด้วยใช้ น้ำมันสีดำ <laughs> เดี๋ยวตั้งกล้องไปตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ ตั้งกล้อง <laughs> เข้ามาแล้วนะสัตว์เจ้า <laughs> โฮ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 แกคิดว่าจะทำอะไรกับข้าได้อย่างนั้นหรือโจทาโร่ผู้แข็งแกร่ง ฮึหนอนี่ แก แก ที่ฉันทำไปคือกับดักของแกงั้นเหรอ ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว แกเพิ่งอาจมาทำกับโจทาโร่ผู้ยิ่งใหญ่อย่างนี้ได้งั้นเหรอ หนอนี่เนี่ยมันน้ำสีดำนี่นะ ปุ้มอะฮะ อะ ฮะอะฮะอะฮะ